มาดามหยกคนบันเทิง ทีม Change Together เปิดใจขอคะแนนเลือกพรรครวมแผ่นดินเบอร์ 47 นางสาวกชพร เวโรจน์หรือมาดามหยกประธานที่ปรึกษาพรรครวมแผ่นดินและหัวหน้าสาขาภาคเหนือ เปิดบ้านพรรครวมแผ่นดินย่านถนนบอนด์สตรีทอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เมืองทองธานี เรียนเชิญสื่อมวลชนร่วมฟังคำกล่าวเปิดใจโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง โดยยกทัพเหล่าศิลปินดารานักแสดงในนามทีม Change Together กว่า 10 ชีวิต ร่วมเปิดใจพร้อมข้อสงสัยดารากับการเมือง โดยชูนโยบายหลักทั้ง 12 ข้อ พร้อมเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนสามารถถามคำถามได้ทุกคำถาม เพราะทุกคำถามมีคำตอบในคอนเซ็ปต์ที่ว่า Change Together เปลี่ยนไปด้วยกันเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจส่งเสริมประชาธิปไตยรับใช้ประชาชน
โค้งสุดท้ายแล้วก็พูดแล้วก็ใจหายว่าทำงานกันมา หลายเดือนมากค่ะ ตั้งแต่ก่อนยุบสภานะคะ แล้วก็จริงๆหลายๆปีแล้วด้วย ตั้งแต่ช่วงโควิดเราทำงานกันหนักมาก เพราะว่าดาราก็เหมือนจะตกงานเลยค่ะ ตกไหมคะ เพราะว่าดาราก็งานน้อยลงก็จึงมีเวลาเพิ่มขึ้นที่ได้ไปช่วยเหลือคนตอนช่วงโควิดนะคะ ก็เลยทำให้หลายๆท่านเนี่ยได้สัมผัสคลุกคลีกับชาวบ้านและประชาชนได้มีโอกาสสัมผัสถึงความทุกข์ของประชาชนอย่างแท้จริงในช่วงนั้น แล้วก็ทำงานกันอย่างหนักมาโดยตลอด โค้งสุดท้ายนี้แล้วนี่ก็อยากจะฝากประชาชนทุกท่านให้เปิดใจให้พรรคเล็กๆ แล้วก็พรรคใหม่อย่างพวกเราคือพรรครวมแผ่นดินนะคะ เบอร์ 47 บัตรสีเขียวกาได้ตลอดเลยค่ะ จะว่าต่างไหม พรรคเราเป็นพรรคที่ไม่เสนอตัวเลข แต่ว่าอยากจะเน้นการที่ทำให้ประชาชนทุกท่านเนี่ยมีอาชีพมีรายได้อย่างยั่งยืนและถาวรค่ะ โดยการที่เราอยากจะให้เกิดที่สุดก็คือเขตเศรษฐกิจท่องเที่ยวพิเศษหรือคาสิโนบนดินนั่นเอง ก็คือว่าถามว่าเป็นสิ่งที่การพนันมันดีไหมไม่ดีหรอกนะคะ ต้องเล่นแต่น้อยแต่พอดี แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเพื่อจะมามอมเมาคนในประเทศนะคะ แต่ต้องการเปิดเพื่อ สนับสนุนการท่องเที่ยว ซึ่งหลาย ๆ ประเทศเนี่ยอย่างลาสเวกัสหรือมาเก๊าเองหรือสิงคโปร์หรือทุกที่ในโลกนี้ที่มีคาสิโนก็สามารถนำรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมาก ในทุกวันนี้นะคะ ในประเทศไทยคาสิโนไม่ถูกกฎหมายก็จริง แต่มีไหมคะ ก็มีแล้วเราเสียรายได้ตรงนั้นเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน ซึ่งแทนที่จะนำรายได้ตัวนั้นเนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนในประเทศมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มากขึ้น เปลี่ยนจากส่วยเป็นภาษี แล้วก็เป็นรายได้ให้ประชาชน จะ บางทีรัฐบาลก็อาจจะไม่ต้องกู้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะนำเงินมาช่วยคนในประเทศตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นนโยบายหลักๆที่เราต้องการจะผลักดันเรื่องของนโยบายเขตเศรษฐกิจท่องเที่ยวพิเศษนะคะแล้วก็มีเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คืออาจจะไม่เหมือนใคร จริงๆเริ่มมีคนเหมือนแล้วนะเพราะตอนแรกเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเสนอนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารกันใช่ไหมคะคือยกเลิกกับปฏิรูปไม่เหมือนกันนะคะแต่พอพรรครวมแผ่นดินมาเสนอให้ปฏิรูปเนื่องจากว่าหัวหน้าพรรคเราทั้งในอดีตและปัจจุบันเป็นทหารประชาธิปไตยเป็นทหารที่มีใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริงเป็นทหารประชาธิปไตยที่ต้องการปฏิรูปสิ่งที่ เดิมๆให้ก้าวสู่สิ่งที่ทันสมัยแล้วทันเหตุการณ์ทันสมัยขึ้นทันยุคทันสมัยอย่างเช่นบางคนหลายคนเนี่ยติดงานติดเรียนก็จะได้ไม่ต้องหยุดงานหยุดเรียนมาเป็นทหารแต่เปิดโอกาสให้คนที่เขาต้องการมาเป็นทหารจริงๆเป็นทหารอาชีพก็เข้ามาโดยสมัครใจเป็นมหาวิทยาลัยลูกผู้ชายค่ะ
อย่างนี้ครับเพราะว่าใน ฐานะที่เราเป็นดาราหรือนักร้องเนี่ยฮะแน่นอนฮะเวลาการลงพื้นที่นะครับ ชาวบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ยจะชื่นชอบชื่นชมในความเป็นดารานั่นก็คือหน้าที่การงานของเราอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถามว่าได้เปรียบไหมผมว่า ก็นิดนึงนะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราเนี่ย เข้าไปอยู่ใน หัวใจเขาจริงๆ ทำให้เขาเห็นจริงๆว่าดาราก็สามารถจะทำความสุขนะฮะเปลี่ยนไปด้วยกันนะฮะเปลี่ยนในแนวทางที่เราจะขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเราในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชน มีความสุขนะครับมีความมั่งคั่งมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้นกว่าเดิมผมอยากให้พี่น้องประชาชนมองในตรงนั้นมากกว่าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับมาดามหยกอีกแล้ว ก็ ใกล้โค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะเนี่ยเหลืออีกกี่วันเอง ดังนั้นเนี่ยวันนี้สำหรับพรรครวมแผ่นดินเบอร์ 47 นะคะหยกมีเรื่องอยากจะฝากนิดนึงว่าเพียงพอหรือยังกับนโยบายแบบประชานิยมเดิมๆนะคะ การที่ผลักดันให้ประชาชนรอคอยแต่ความช่วยเหลืออย่างเดียว เป็นการทางออกแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้วจริงๆหรือในประเทศนี้แต่สิ่งที่ทางเราพรรครวมแผ่นดินเบอร์ 47 ต้องการอยากจะเสนอและเรียกร้องให้ประชาชนทุกท่านได้นำพลังเงียบของท่านออกมาใช้กันในวันที่ 14 นี้ให้มากๆนะคะ โดยการที่ทางพรรคของรวมแผ่นดินนะคะ มีการสนับสนุนนโยบายรัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการก็คือ เน้นให้ประชาชนเนี่ยนะคะ ทำงานด้วยความสามารถของตัวเอง ช่วยประเทศชาติด้วยความสามารถของตัวเองหยกเชื่อและมั่นใจค่ะว่าคนยุคเรานะคะและยุคใหม่ ทุกๆคนที่เป็นคนรุ่นใหม่นะตอนนี้เนี่ย หยกเห็นว่าทุกคนมีความสามารถที่แท้จริง มีความสามารถที่จะทำงาน มีความสามารถที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศ ปราศจากการที่รอแต่ความช่วยเหลืออย่างเดียวนะคะ ท่านรู้ไหมว่าการที่เขาเสนอต่างๆ เป็นรายได้เป็นตัวเลขให้เราในแต่ละครั้งเนี่ย เป็นเหตุผลสำคัญที่เมื่อถ้ากลับมาเป็นรัฐบาลแล้ว ทุกคนจะต้องจองกระทรวงต่างๆ เพื่อที่จะถอนทุนคืน และการที่เขาแจกเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ รัฐบาลต้องกู้เงินใช่ไหมคะ แล้วใครใช้หนี้คะ ประชาชนนะคะ ประชาชนต้องใช้หนี้ จะต้องมีภาษีเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายต่อหัวเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าหากรัฐบาลเป็นรัฐบาลที่เน้นการหารายได้เข้าประเทศ จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าไหม คือรัฐสวัสดิการเนี่ยก็คือหาอุปกรณ์ต่างๆ สถานที่ให้ที่ดินในการทำกินต่อประชาชน สร้างรายได้สร้างงาน เหมือนอย่างเช่นในหลวงนะคะ ดังพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำรัสไว้เมื่อ 4 ธันวาคม 2541 ว่า เราไม่ควรให้ปลาแก่เขา แต่ควรจะให้เบ็ดตกปลา และสอนให้รู้จักวิธีตกปลาจะดีกว่านะคะ เป็นสิ่งที่เราควรที่จะสนับสนุนความรู้ความสามารถของประชาชนให้ร่วมมือกันต่างหาก หาเงินเข้าประเทศ สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวกีฬานะคะ เอาเงินมาช่วยเหลือให้ประชาชนแบบมีโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์ อย่างเช่นทำไมเราต้องไปคิดต้นทุนกำไรกับเด็ก อย่างเช่นกยศ ใช้หนี้ช้าหน่อยก็คิดดอกเบี้ย อย่างเงี้ยค่ะ เราสมควรแล้วเหรอที่จะต้องมาหาเงินจากคนที่เป็นอนาคตของประเทศนะคะ ในวันนี้หยกอยากจะขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลง Change Together สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะ ให้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ขอเชิญชวนคนไทยทุกอาชีพ ทุกช่วงอายุนะคะ ทุกเพศวัย สามารถนำความรู้ความสามารถของตัวเองนั้น เข้ามาช่วยกันพัฒนาประเทศให้ไปในทางที่ดี ภายใต้ความปรองดอง ความสมานฉันท์ยุติความขัดแย้งนะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยเรานั้น คงไว้เถอะค่ะ เพียงแต่เราสามารถทำให้สิ่งที่เป็นประเพณีดั้งเดิม วัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยจาก local สู่เลอค่าได้ โดยการที่สามารถนำ สิ่งที่มีดีๆในท้องถิ่น ให้แสดงความมีคุณค่าของตัวเองออกมานะคะ เป็นสิ่งที่เลอค่ามีคุณค่าออกสู่สายตาทั่วโลกได้นะคะ สุดท้ายนี้หยกขอให้ทุกท่านตระหนักว่า มีอดีตนะคะ ก็จึงมีปัจจุบันมีเราและอนาคต ดังนั้นทุกอย่างเมื่อหลอมรวมกันจะก่อให้เกิดความสามัคคีปรองดอง การพัฒนาในทางที่ดีในประเทศไทยนั้น สุดท้ายเราจะต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องก่อน ขับเคลื่อนทุกมิติเพื่อความเจริญต่อไปของประเทศไทย ทุกคนต้องเปิดใจค่ะ ร่วมมือกันนะคะ ต้องมาร่วมเปลี่ยนไปด้วยกันกับพรรครวมแผ่นดิน เบอร์ 47 เปลี่ยนความขัดแย้งเป็นความสามัคคี เปลี่ยนช่องว่างระหว่างวัย ช่องว่างแต่ละเจเนอเรชันเป็นความเคารพรับฟังคนรอบข้างอย่างเข้าใจ เปลี่ยนการขัดขวางเป็นความร่วมมือ เปลี่ยนอคติเป็นสติปัญญา เปลี่ยนความไม่เข้าใจเป็นการหันหน้าปรึกษาพูดคุยกัน สุดท้ายขอฝากพรรครวมแผ่นดินเบอร์ 47 ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้นะคะ พลังเงียบทั้งหลายต้องตื่นนะคะ ยักษ์ตื่นแล้วค่ะ ในตอนนี้ตื่นขึ้นมา แล้วก็มาประสานพลังสามัคคีกัน มาประสานให้เขาเห็นว่าพลังเงียบยังมีอีกมากมาย โพลทั้งหลายทุกสำนัก เองนั้นเนี่ยได้สัมผัสกับพลังเงียบหรือยัง พลังเงียบที่ไม่ต้องการความขัดแย้ง ไม่อยากเลือกข้าง ไม่อยากเลือกฝ่าย ให้หันมามองเรานิดนึง เป็นพรรครวมแผ่นดินนี้ เป็นพรรคที่อยู่ตรงกลาง จะเป็นพรรคที่ เป็นพรรครุ่นใหม่นะคะ ประสานข้อแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นสื่อกลางที่คอยประสานหลาย ๆพรรคไว้ด้วยกัน รวมข้อดีของแต่ละพรรคเข้ามา เราสามารถทำงานร่วมกับทุกพรรคได้ ครบทุกพรรครักทุกคนค่ะ รวมแผ่นดินเบอร์ 47 นะคะ พลังเงียบตื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ